สวัสดีครับ,คร,บครับผมกลับมาเจอพวกเราสองคนอีกครั้งใน Butter Reaction ไปดับไปดับไปดับโอ้ยอน่ากลับมาแล้วเหรอ Baby Monster อาจากเรามีซีรีส์กันไป Baby Monster ใช่ยาวๆกันไปตั้งแต่ก่อนเดบิวต์เดบิวต์มาคัดตัวออกมาจนเป็นผลงานท<ย>ี่เราทุกคนฟังไปล่าสุดถ้าใครติดตามเบ๊อไปดับนะครับซึ่งตอนนี้เขามีผลงานต่อมาแล้วทุกคนมีมาแล้วนะมีแล้วครับทุกคนนั่นคือเพลง สตาร์ทอินเดอะมิดเดิลครับผมติดอยู่ตรงกลางอืไปก็ไม่ได้น่าจะเป็นเพลงช้าไหมนะช้านะน่าจะช้าน่รู้สึกแบบรู้สึกว่ามันต้องช้านะเพราะดูแบบดูแบบสตาร์ทอินเดอะมิดเดิลถ้างั้นไม่ไม่เคว้งเออไม่งั้นก็ต้องแบบโอ้หซุปเปอร์ฟาสอะไรสักอย่างนะครับโอเคโอ้มาแต่ก่อนไปดูแต่ก่อนไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้พวกเราด้วยนะให้พวกเราด้วยนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าน้องๆพอผ่านแบบเพลงอะพอเชี่ยวกลัดละ หมันถึงว่าผ่านเพลงม,ม,มีสกิลมาแล้วมีทุกอย่างมาแล้ว <c oughs> มาดูกันว่าเพลงนี้เป็นยังไง Baby Monster โอ้โหโ <ไป S 1> ดูดิภาพเปิด MV มาก็แรปเปอร์ของเราเลยนะยครับผมเฮ้ hey, Let's Go <S จัดไปครับผมอู้ช้าเลยใช่ช้าเลย

Supposed to do I'm stuck in the middle. With you. Ooh, yellow. You are a spark like that. Yellow, in the dark, Lover. my everything. Jump, jump the lamina. Pushing me out, pulling me back again. Your mind is made up, but I know that nobody wanna be stuck. You are the one that I want. All I can promise you now is my love หรือเปล่านีาน่กูอยู่ในอยู่ในแฟนลิตเทลป้ะเนี่ยวันเดอร์แลนด์เออโิ้โหเข้มยังไงเข้มหลดูเขาแบบดูเขาแบบสตาร์แล้วอะ่ะบอลซาทุกคนเลย Stack in the middle อ oh. ่า98ล hey, ้าน Monster ้าวจะเริ่มยังไงดีทุกคนสิบสิบสิบเริ่มมาไอ้สิบสิบสิบเลยอันนี้แบบผมบอกในแบบไม่รู้อ่ะผมจะพูดว่า เป็นย,ยิงอาทุกรีแอคชั่นอ่ะผมก็ตั้งใจดูนะ,ะผมก็จะดูว่าแบบเออวงนั้นเป็นอะไรมาก่อนแต่ด้วยเพราะว่า Baby m o n นสเตอร์ะอะรที่เราเคยพูดเมื่อคลิปที่แล้วตอนที่เราดูคลิปเรื่องของการเดบิวต์เขาก็ตามแล้วก็ดูเพลงเขาคือเขาปูมาให้เรารู้จักทุกคนก่อนที่ม,มันจะเป็นเพลงก่อนที่เขาจะออกมาแบบเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นสตาร์อนไรแบบนี้มันเลยทําให้ผมรู้สึกว่ารู้สึผมพอดูน้องๆอาจจะโอเคอาจจะมีคนไทยด้วยเราอาจจะมีแบบมีมีความ ไปทางนิดนึงแต่พอเราด้วยมองถ้ามองแค่ว่าเป็นตัวศิลปินของวงรู้สึกว่าเบบี้มอนสเตอร์มันทำให้ผมรู้สึกแบบเพ็นการเติบโตผมดูเพลงเบรเดอัพ uh, ก็รู้สึกเออตอนนั้นก็อีกก็โตนึงนะแต่นี่นคือโตแบบโตจัดๆเลยอ่ะอยู่แล้วมันก็ตามเวลาที่แบบมีเวลาแบบเก็บประสบการณ์สั่งสมประสบการณ์ขึ้นไปอีกอะแล้วเวลามีผลงานใหม่ๆออกมาก็ใช้ประสบการณ์พวกนั้นในการแบบถ่ายทอดออกมาอ่โอ้โหแล้วแบบแต่ละคนคือเป็นเมนโวคอลด้วยนะ รู้เลยว่าทําไมตอนที่ตอนแรกเราตอนแรกคเรามีความคิดผมว่าจริงตอนที่ Baby Monster ้มอน t e r อร์อกเพลงว่าเอ๊ะทำไมวะแบบขอ,อดูแล้วทําไมเขาถึงยังไม่ปล่อยมาเขาเค่อยๆปล่อยมาเนี่ยเพลงเนี้ยโชว์โวคอลสัดว์ๆเลยนะดีเพลงนี้ชอบชอบเนื้อหาด้วยครับเออแล้วอแบบีกอย่างหนึ่งพอมันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเรารู้ว่าแบบฟังง่ายฟงเออฟังง่ายฟังง่าสำหรับเราใช่แล้วรู้ว่าแบบเพลงจะเล่าอะไรอ่เออโอ้โห ซึมเลยพระเจ้าเลยสตางค์เอเดมิดเอลเลยสตางค์เอเดมิดเอลเลยโอ้แต่ชอบแต่ชอบชอบน้องชอบแบบน้องๆอ่ะแบบแล้วยิ่งอาจจะเราว่าเจาะที่คนไทยน้องพาริต้ากับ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 ชิกิต้านี่คือแบบแหม่น้องนี่แบบยิ่งยิ่งโตยิ่งสวยของเซ็กซ์โดโซเลยเ้ยของแบคเฮดของแบคเฮดฮะเลโกโซบ้าเลยเราไม่ใช่ของปิ๊กปูแบกเฮดเฮียกูพูดจริงนะตอนนี้ดูจริงนั่นแหละโอ้โหดูน้องแบบน้องแบบเออเนี่ยแหละนี่คือสตาร์นี่คือแบบ ความภาคภูมิใจของคนไทยเราอยากเห็นเพลงต่อๆไปเลยเนาะว่าแบบน้องเขาจะแบบมีอะไรมาเสิร์ฟมีอะไรมาโชยม,มันจะเป็นแบบความเพลิดเพลินมากมากเลยจริงๆ<ล>โอ้แต่ละคนนี่จําลุกไม่ได้นะจาลุกตังแต่ตอนเดบิวต์นั่นนะเอาเป็นว่าเพลงนี้นะครับไปซิปๆ,ๆครับ <c oughs> จัดไปครับ <c oughs> ทุกคนสําหรับแฟนๆ Baby Monster ทั้งชาวต่างชาติั้งชาวไทยยังไงก็ฝากสนับสนุนเพลงนี้ด้วยครับ Stuck in the Middle <Yeah. S 1> คุณดูแล้วคุณจะ Stuck ไปกับเรา <c oughs> ใช่ด้ติดอยู่เลยตอนนี้นะครับผมโอ้โหร้อยล้าน ด,ดนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะฮะ,<น>ะที่<ม>ติดตามพวกเรานะครับถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปพวกเราสองคนขอแทนนะที่นี้ครับครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ